มามาพี่น้องนี่ ตำไทยปูนะจ๊ะ กับเนื้อแดดเดียวอีกตามเคยทอดฮ้อนๆพี่น้องฮ้อนๆฮ้อนอีหลีพี่น้อง ผักบุ้งนะ ผักบุ้งในสวนนะจ๊ะ พี่น้องผักบุ้งในสวนด้วยเนี่ย เก็บมาสดๆร้อนๆเนี่ยวันนี้ เก็บมาจากบ้านเพื่อนนะผักบุ้งไทยนะพี่น้องเนี่ย มากินให้เบิ่งเด้อตำไทยปูนะ มะละกอสดๆจากสวนนะเพิ่งเก็บมาวันนี้ อืม มา อืม อืม มากับเฮาพี่น้องเออ คนใต้คนใต้ก็ แซ่บ อืม อืม อร่อยมาก เบิ่งเนื้อทอดเด้งๆเนี่ย ฮ้อน มันฮ้อนมันฮ้อน โอ้ยผม เป็นอุญุอัญญะพี่น้องเอ้ย คนขี้หายอย่าว่าด้วยอย่าว่าด้วย คนขี้หายนี่อืม อืม เนี่ย สวยเลยสวยเลย เนี่ยแบบนี้กินแบบนี้ อืม อร่อยมาก อืมพี่น้องเอ้ย ผมมันยาว มันเข้าหน้าเข้าตา อืม เงือดหลายเงือดหลาย เข้าปากแล้วบัดนี้โอ้ เจ้าจอด เจ้าจอดเอ้ยบ่ได้กินดีดอกอืม อืม อร่อย อร่อยมาก อืม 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 เนี่ยกินจังซี่มันยังสิแซ่บอืม อืม อืม อร่อยมาก